ทุจริตจากคนใน คือภัยเงียบที่แฝงตัวมากับความไว้ใจ
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ส่วนใหญ่จะรู้ตัวตอนที่เงินหายไปหลายล้าน หรือชื่อเสียงองค์กรพังยับไปต่อหน้าต่อตา
พนักงานดีๆ ที่ทำงานมานาน บางครั้งก็อาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือให้ขบวนการโกงแบบเนียนๆ แทบจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
หรือบางคนก็ทำทุกอย่างคนเดียว ซุกเงินไว้ในบัญชีเงา สร้างเอกสารปลอม แล้วลบหลักฐานออกจากระบบบัญชีทุกเดือน เหมือนมือโปร
บริษัท ABC จำกัด มีเคสหนึ่ง โอนเงินให้บริษัทคู่ค้าที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง หลักฐานในระบบถูกลบ สุดท้ายต้องตามนักสืบดิจิทัลมารื้อระบบไอทีย้อนหลังไป 2 ปี
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเงินนะคะ แต่มันคือความน่าเชื่อถือทั้งหมดขององค์กร ที่อาจจะพังทั้งระบบจากแค่คนคนเดียวในทีม
และองค์กรของคุณล่ะ มีระบบตรวจจับการทุจริตที่เร็วพอหรือยัง มี Digital Forensics Tools ไว้แกะรอยหลักฐานดิจิทัลที่ถูกลบทิ้งหรือเปล่า
ทำไมโอเมก้าอยากชวนคุณมาเจาะลึกไปกับคอร์ส Practical Fraud Prevention and Digital Forensics Investigation แบบจับมือทำจริง ในเวิร์กช็อป 2 วัน ที่ออกแบบมาเพื่อผู้บริหาร ฝ่ายบัญชีการเงิน ฝ่ายกฎหมาย IT Audit และ Compliance โดยเฉพาะ
เวิร์กช็อปสุดเข้มข้นที่ไม่ได้แค่เล่า แต่พาคุณฝึกจริง วิเคราะห์เคสจริง และสอนให้คุณใช้เครื่องมือสืบสวนดิจิทัลด้วยตัวเอง ด้วยวิธีคิดและเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงแบบไม่กัก
รอบถัดไปเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัด เพราะเป็นคลาสเชิงปฏิบัติแบบลงลึก
ก่อนที่ระเบิดเวลาในองค์กรจะทำลายคุณโดยไม่รู้ตัว สมัครเลยตอนนี้ที่เว็บไซต์ omegaworldclass.org แล้วเจอกันในคลาสนะครับ
หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม Omega World Class ทุกช่องทาง เพื่อรับชมคอนเทนต์อื่นและติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ พบกันใหม่ EP หน้าค่ะ